นะคะแล้วก็รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องด้วยค่ะกับโปรเจกต์พิเศษเลยนะคะ
ค่ะ
Hello Stranger นั่นเองก็จะมีการรวมกันนะคะสำหรับ สิบสอง คนปล่อยออกมา หก บทเพลงนะคะเขาบอกว่าการแค่เราหันมาเนี่ยทักทาย
อืม
say hello คนข้างๆเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้หนึ่งเพลงที่จะเลือกมาเปิดให้ฟังกันนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเพลงเพราะๆจากตุ๊กธีรพัฒน์แล้วก็พัชชานะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่าไม่หายไปไหนเลยนั่นเอง ซึ่งเพลงนี้เนี่ยความหมายก็จะพูดถึงคนที่รักกันนานจนผูกพัน
ค่ะ
บางทีอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเรายังรักกันอยู่หรือเปล่า ทุกอย่างยังเหมือนเดิมไหมนะคะ
อืม
เดี๋ยวต้องติดตามชมใน เอ็ม วี ตัวนี้ค่ะ
ยังคงเป็นตะวันดวงเดิม ที่เคยชวนกันนั่งมองดู จนมันจมไปกับขอบฟ้ารำไร
มือของฉันในมือของเธอ ก็ยังคงเป็นความอบอุ่น ในกลางคืนที่ดาวเต็มฟ้าพร่างพราย
รักที่คิดว่าเคยจืดจาง
ที่ดูเหินห่าง
ก็ได้ย้อนคืนมาในใจ และเรายังรักกันฉันและเธอ และเรายังหาเจอรักอยู่ใน อยู่ในอ้อมแขนเธอไม่ห่างหาย อยู่ในทุกอนูของหัวใจ
ไม่หายไปไหนเลย
ใจเรายังเป็นใจดวงเดิม เธอก็ยังเป็นเธอคนเดิม ที่ได้เคยทุ่มเทชีวิตตามหา เพียงเราหันมามองตากัน เพียงให้มือเรากุมมือกัน วันเวลาดีๆก็หวนคืนมา รักที่คิดว่าเคยจืดจาง
ที่ดูเหินห่าง
ก็ได้ย้อนคืนมาในใจ และเรายังรักกันฉันและเธอ และเรายังหาเจอรักอยู่ใน อยู่ในอ้อมแขน เธอไม่ห่างหาย อยู่ในทุก
อื้อหือขนลุก
เออใช่เพลงเพราะความหมายดีมากเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามชมภาพยนตร์นะคะ ซึ่งเป็นภาพยนตร์สั้นนะคะ ชื่อเรื่องว่า First Date นั่นเองนะคะที่ทาง
ค่ะ
YouTube ได้เลยกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ยูสเซอร์ สแลช ทรูมูฟเอช นั่นเอง เฉพาะลูกค้า
ค่ะ
True Move H นะคะ โหลดเพลงรอสายได้ที่เบอร์ สอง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  ค่ะ
ค่ะ หรือว่าดาวน์โหลดนะคะ เอ็ม พี สาม เนี่ย เพลงไม่หายไปไหนได้เลยค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นั่นเองก็ลองดาวน์โหลดดูแล้วกันนะคะ
ส่วนกิจกรรม Zalora ของเราอย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งข้อความกันเข้ามาได้นะคะ ว่าชอบข่าวไหนใน True Insight ของเรามากที่สุดกับ Room Service News นั่นเองนะคะ ที่หมายเลข สี่แปดสองเจ็ดแปดเจ็ดแปด ถึงสิ้นเดือนนี้ ชอบข่าวไหนส่งเข้ามาเดี๋ยวลุ้น Gift Voucher กันมูลค่า หนึ่งพัน บาทค่ะ
ค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ พิเศษสุดๆเลยสำหรับผู้ชมรายการของเรานะคะ เอาโค้ดไปใช้เลยค่ะ True V ยี่สิบ นั่นเอง ใช้เป็นส่วนลดนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อซื้อสินค้าจากทางซาโลล่า
ใช่ค่ะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ วันนี้ชุดพิธีกรสวยๆจาก Zalora เช่นเคยค่ะ
ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะดูรายการของเราได้นะคะจาก
ค่ะ
True Vision Anywhere นั่นเองนะคะ หรือว่าเข้าไปใน YouTube ค่ะ ก็เข้าไป search เลยนะคะกับ True Inside Channel ค่ะ
ค่ะ คอมเมนต์ติชมรายการได้ทางอีเมลด้านล่างนี้ รวมไปถึงทาง Facebook และ Instagram ไป follow ด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วต้องลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ